สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน และท่านผู้ชมทุกท่าน พามาดูครับนี่ครับการเก็บสายน้ำหยศครับ จะเก็บจักรยานเก่ามาดัดแปลงทำครับ ไวนะครับ ช่วยทุนแรงเยอะครับ ก็ดีกว่าเรามาม้วนเองครับ เป็นตัวนี้เป็นเครื่องทุนแรง จักรยาน นี่สายเส้นหนึ่งนี่ร้อย เป็นร้อยกว่าเมตรครับ สายน้ำหยศนี่ อ่าเสร็จแล้วครับหนึ่งเส้น ก็จะดูขั้นตอนเก็บ นี่เชือกเราก็มัดไว้แล้วนะครับ มัดครับแล้วก็ปลดออก นี่ก็รูดออก อ่า ได้แล้วครับหนึ่งมวน สายหนึ่งเส้น เส้นไหนต่อวะ เดี๋ยวดูตอนประกอบครับ ก็เอาไปทำตามกันได้นะครับถ้า เห็นว่า เป็นประโยชน์ มัดเชือกไว้ก่อนครับ อ่าต่อไปก็ ทับไปก่อนครับ อืม ม้วนทีนี้ นี่เอามือหมุนเอาครับ แป๊บเดียวนะครับ นี่ถ้าจะให้สะดวกคือ ขี่สายให้วางก่อนครับ จะไปม้วนหัวสวนเลยก็ได้ตามร่องเลยก็ได้ครับแต่อันนี้ลากออกมาเข้าร่มครับ แล้วก็มาม้วนทีเดียว ไม่ร้อนครับ ถ้าเราลากออกมาไว้แต่มาม้วนอย่างนี้สายมันจะไม่ สายมันจะ ม้วนแล้วมันก็จะไม่ตึงมากครับ
จะไม่เสียสาย
สายมันก็จะไม่ยืดครับ โอเคเรียบร้อยม้วนที่สอง แล้วเราก็ปลด เงื่อนที่เรามัดไว้เชือก เอามามัดสายน้ำหยด ก็เสร็จม้วนที่สอง เหมือนเดิมครับอันนี้ก็เชื่อม เชื่อมก็
น็อตตัวนอก
ดุมล้อ
เชื่อมกันน็อต
เป็นน็อตนะครับ
น็อตใหญ่น็อตตัวนอก
น็อตในขาปั่นด้านอีกด้านหนึ่ง น็อต ตัวขาปั่นนะครับ สามารถหมุนออกได้ โอเคม้วนได้แล้วใส่ยางไป ได้ที่แล้วก็หมุน คนหนึ่งก็จับครับคนหนึ่งก็นั่งเล็งให้มันตรงร่องครับ คนหนึ่งหมุนคนหนึ่ง จับให้มัน ให้สายน้ำหยดมันวิ่ง เข้าร่องครับ ไวอยู่ครับไม่เหนื่อยครับเก็บสาย เก็บจักรยานเก่าๆมาทำครับ โอ้ยถ้าไปยืนม้วนม้วนม้วน เหนื่อยครับ ใครม้วนสายน้ำหยดเองจะรู้เลยครับ เก็บสายนี่ เมื่อยล้าเอาการครับ เรียบร้อยม้วนที่สาม โอเคถูกใจคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์สอบถามได้ครับ ถ้าคนยังไม่ได้กดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงขอตัวกันครับอาจเป็นคลิปสั้นๆสามมวนพอ มวนให้ดูสามมวนพอ ขอทำงานต่อครับ